ของปลอมหรือว่าของจริงนะคะ อันไหนจะอร่อยกว่ากัน วันนี้ค่ะน้องๆ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่หลายๆคนเนี่ยเรียกว่าส่ง inbox หรือว่า message อะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ นั่นก็คือเยลลี่ลูกตานะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่เฟิร์นจะเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างของแท้กับของเทียม อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะคะ และใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูพี่เฟิร์นนะ แล้วยังไม่เคยกด subscribe นะคะ อย่าลืมกดที่ด้วยนะ กดเลยแล้วก็ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟนกดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลย นี่คือของปลอมนั่นเองนะห้าสิบบาทเองนะ ดูซิว่ามีกี่ลูก สองสิบสามลูก ถุงอ่ะเขาก็มาเป็นแบบพี่เฟิร์นได้มาแบบนี้นะ แบบเป็นถุงใสๆไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีโลโก้เออของปลอมเนาะ
ของปลอมเนาะของปลอม
แล้วเราให้ดู มันก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เป็นภาษาจีนเนาะ แล้วก็ข้างหน้า
อืมมันเป็นสกรีนเฉยๆไม่ได้เป็นตัวเนื้อ JELLY ถูกไหมฮะ
ใช่แต่แต่ของปลอมบางยี่ห้อก็เป็นตัวเนื้อ
ครับ
JELLY ลูกตาข้างในเหมือนกันนะที่เคยเห็นนะ
อ๋อ ถามหน่อยได้ไหมครับน้องๆครับคอมเมนต์กันมาหน่อยทำไมถึงฮิตกันจังเลย
เออนั่นสิ
จริงๆมันมีมานานมากในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ
พี่อิงแก่
เจ็บมือใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่อิงแกะให้
คือพี่เฟิร์นเป็นแพ้
เดี๋ยวพี่อิงแกะให้
แกะยากไหม
โห แกะยากครับเอาบุบอ๋อคืนตัวได้
คืนได้
อ๋อน้องๆเล่นอย่างนี้ได้ฮะ
อะไร มันก็ดุกดิกดีอ่ะ
เออมันกระตุกติกนี่ไง
อ่ะแกะอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว อันนี้ของปลอมอันเนี้ยคือมันเห็นปะ มันอยู่ข้างในลูกตามันอะ
ไหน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 ขอดูลูกตาเพียวๆแบบไม่มีลูกชิ้นหน่อยอ๋อมันเป็นอย่างนี้ฮะโอ้หลอกกันง่ายๆเลย
ไม่เป็นไร เราลองมาลองชิมรสชาติไง
มันอาจจะอร่อยก็ได้
ขอดมก่อนนะ
อ่ากลิ่นคือกลิ่นอะไร
เหมือนลิ้นจี่อะ
เฮ้ยลิ้นจี่ที่ไหนครับ
ไม่รู้ อ่ะ พี่อิงมาลองดมก่อน พี่อิงดม
อ่ะเหมือนลิ้นจี่
ลิ้นจี่เนาะ
อืม
จะให้พี่เฟิร์นผ่านหรือพี่เฟิร์น
อืมติดไม้ติดมือเลย
เหมือนลิ้นจี่เนาะแล้วมันก็
หอมหอมหอม
หอมหอมดึบๆอ่ะ
เฮ้ยอันตรายเปล่า
ไม่รู้มันก็ไม่มีออยอ่ะ อ่ะ ลองกินดูเราจะพีชีพให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาบอกนะ
อืม
ให้เรากินเลยหรือว่าให้ลองผ่าก่อน
พาก่อนดิพาก่อนพาก่อนพาก่อนบอกก่อนก่อนที่พี่เฟิร์นจะผ่านะครับผมคุณพ่อคุณแม่ฮะฝากดูแลน้องๆด้วยนะครับของมีคมนะครับ
เรามาผ่ากันเลย
เอาแล้วครับผม อือหือมีดอันนี้ถามจริงฮะเออ <laughs> ใช่มีดหรือเปล่าครับหรือเหล็กธรรมดาฮะ
โจร โจรมาเขาเรียกว่าอะไรฆ่า
ไม่ตายเลยครับ
ฆ่าไม่ตายดิ
ใช่ครับผม อือหือ
เฮ้ยก็ไม้เนื้อมันเหนียว
เนื้อเหนียวหรือว่ามีดทื่อฮะ
สองอย่างมั้งเนี่ย
ไหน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 ลองบีให้กล้องดูนิดนึงนะครับ ไส้เป็นสีชมพูนะครับกลิ่นเป็นกลิ่นลิ้นจี่
แล้วก็ไส้เท่านี้เนาะ พี่เพิ่งจะลองกินแล้วนะ
อืม
ขอกินแต่ไส้ก่อนได้ปะ
ได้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  อุ๊ยอืม
อืม เปรี้ยว เปรี้ยว
รสจริงไหม
จริงๆเอา
ลิ้นจี่จริงไหม
ไม่ลิ้นจี่
เอ้า
ไม่รู้มันเปรี้ยวๆอ่ะ
เหรอ
โอเคเท
เนี่ยพี่เฟิร์นนะเป็นไรไม่รู้ครับน้องๆครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับว่าลิ้นจี่ที่ไหนอร่อยที่สุด
อุ้ย
<laughs> อะไรครับ
ไอ้ตรงเนี้ย มันเหมือนมัชเมลโล่มันก็คือมัชเมลโล่แหละ
นะฮะ
เดี๋ยวจะกินทั้งลูกแล้วนะ
เออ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 
ก็เหมือน ยูปี้อ่ะ
อืม
เป็นเรื่องยูปี้อ่ะแต่ยังไม่เคยกินของแท้นะยังไม่ได้กินของแท้นะว่าเป็นไง
อืม อืม
ก็อร่อยอ่ะพี่อิงสีเขียว อ่ะไปข้างใน
อันนี้นะฮะคือสีที่พี่ได้นะฮะซึ่งมันหลอกนะครับ <laughs> จริงๆ
ซึ่งพี่ว่าน่าจะเป็นรสเดียวกันหมดแหละ เป็นไงพี่อิง
ใครที่กินคำเดียวทีเดียวระวังติดคอนี้พูดเลยขึ้นคำเตือนเลยนะครับ
อืม ใช่
ขึ้นคำเตือนด้านล่างเลยนะ
ห้าม ให้กัดดีกว่านะหรือแบบอยากกินแบบกินไปอมไปอะไรอย่างเงี้ยมันติดคอได้
เฮ้ยติดคอได้เลยนะมันฝืดนะ
มันฝืดมันเหนียวมาก อร่อยไหมอ่ะพูดก่อน
ขออนุญาตใช้เสียงดังอ่ะ ก็อร่อย
อร่อยเนาะ
ก็กินได้แต่ว่าเรารู้ไงว่ามันเป็นของปลอมเราเลยมีความรู้สึกไงว่ามันไม่อร่อย
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นจบไปเรามากินของจริงกันดีกว่า
อืม อ่าตัดมานะครับซึ่งของจริงนะครับอ้าวพร้อมแล้วไปเลย
และนี่ก็คือของจริงที่เรารอคอยนะสองร้อยห้าสิบบาทแพงมากๆใช่ตอนแรกพี่เฟิร์นเขาจะว่าเป็นของเยอรมันนะ แต่อันเนี้ย
อืม
สเปนนะอ่ะให้ดู
นี่นะฮะของแท้นะครับ ต้องมาจาก Made in Spain นี่ตรงนี้
นี่
นี่ตรงนี้อันนี้ของจริง
ของจริง
หาหน่อยครับหนึ่งลูกตกเท่าไหร่ครับอ่ามือถือฮะมือถือมือถือฮะ
อันนี้ สี่ลูกสองร้อยห้าสิบ
สี่ลูกเหรอ
ใช่
สี่ลูกเท่านั้นเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนดูดิว่ามันทำไมมันแพงจังวะ
ลูกละหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์
คนละเรื่องเลย
เมื่อกี้เอ่อสิบสามลูก
อืม
ห้าสิบบาท
อือหืออ่ะ
ลูกละสามบาทแปดสตางค์
ไหนฮะดูสิ
ของปลอม
สามบาทกับอีกแปดสิบกว่าสตางค์นี่คือโทรี่ EYEBALL ไม่รู้พวกพี่อ่านชื่อยี่ห้อถูกป่ะนะ โทรี่ EYEBALL
ใช่
ก็คือ JELLY ลูกตาของแท้ลูกละเกือบหกสิบสามบาท
ใช่
เอาตีว่าหกสิบสองบาทนะครับ ซึ่งของแท้เนี่ยเขาก็จะมีข้างหลังด้วยพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันมีของปลอมที่เป็นโทรี่หรือเปล่านะ
เออเออนี้ไม่รู้นะ
อันนี้ดูให้ดีนะครับดูร้านเวลาซื้อนะครับเช็คความเชื่อมั่น
ใช่
มั่นใจนิดนึงก่อนว่ามันชัวร์จริงๆเปล่าเนี่ย
อืม อุ้ยแกะง่าย
เฮ้ยแกะง่ายครับแกะง่ายเลยครับผม แกะง่ายเลยครับผม
อุ้ยแล้วก็คนละกลิ่นกันเลย อันนี้
อืม
อันนี้กลิ่นอะไรอ่ะพี่อิงดม
กลิ่นผลไม้รวมครับน้องๆหรือกลิ่นสับปะรดไม่ใช่นะ น่าจะเป็นกลิ่นผลไม้รวมฮะ
อันไม่รู้กลิ่นอะไรอ่ะแต่ว่า
อ่ะยื่นใกล้หน่อยฮะยื่นใกล้โอ้โห
สวยมากนะเอาจริง
เมื่อกี้มันหลอกลวงมากเลย
เออ อันนี้ก็สวยมากๆดูดิ
สวยมากเลยนะฮะ อืมของแท้นะฮะต้องเอาตาไปวางตรงนั้น <laughs> โอเคเอาพาให้ดูกันเลยเอาละครับ
ใช่ของจะอันตราย ผ่าเลย
ช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นนะครับผมเอาไปเลยฮะอย่างรวดเร็วนะครับ ผ่าง่ายกว่าไหมฮะ
ไม่รู้พี่
เหมือนเนื้อมันเอา
เนื้อมันนิ่มกว่าแต่ว่า
เนื้อมันเหนียวกว่าไหมฮะ เนื้อเหนียวกว่าไหมครับ
อุ้ย เนื้ออันนั้นมันแข็งอันนี้มันยืดหยุ่นกว่ามัน
อ่า มันเป็นไส้เยอะอย่างนี้เลยครับคิดว่าน่าจะประมาณ
มันเหมือนเลือดเลยอ่ะ
แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดอะน้ำลายสอแล้วครับ
เดี๋ยวขอชิมตรงนี้ก่อนนะว่ารสชาติเป็นไงสีเหลือง
โอเคโอเค อ๋ออืม เปรี้ยว
ก็ไม่ได้อะไรนะ
อืม
เปรี้ยวๆหวานๆอันนี้
อืม
เดี๋ยวกินกินไส้ธรรมดา
อืม อ่า
อืม
อืมไส้มันเยิ้มมากอ๋อโหเป็นไงฮะเปรี้ยวจัดเหรอ
เปรี้ยว เปรี้ยวกว่าอันนั้นเมื่อกี้
อืม
แล้วก็มันเนื้อมันแยมแยม
อืม โอ้โห
อืม
เอาเม้นต์กันหน่อยครับใครอยากกินมั่งฮะใครอยากกินโทลี่ EYEBALL JELLY ลูกตาของแท้บ้างเม้นหน่อยครับผม
อืม
เม้นเฉยๆพี่คงให้อะไรไปไม่ได้เพราะมีอยู่ตรงนี้ <laughs> หาซื้อยากมากเลยอะ
เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอ
อร่อยป่ะ
เอาละครับเข้าปากครับลุย
อร่อยไหม
เอางี้รู้จัก JELLY ยี่ห้อยูปี้ไหม
เออใช่
ที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่น
เออนั่นแหละ
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันจริง
ไปกินยูปี้ถ้าอยากกินนะ
ไปกินยูปี้รสชาติแบบนั้นแหละ
อืม
เรามาชิมสีเขียวกันนะ
ครับ
นี่
อือหือ
เอ้ยสีเขียวไม่กลิ่นมะนาว
เหรอ
อืมเป็นรสมะนาวแปลว่าเมื่อกี้มีรส สีเหลืองอ่ะ
อืม
อันนี้รส อ๋อไส้ก็อ๋อพี่ว่าอันเดียวกัน
เหรอเป็นสีแดงเหรอ
สีแดงเหมือนกันเลยเห็นไหม
อ่ะลุยฮะ อือหือ อือ
อืมอืม
หือ เหมือนกัน
รสชาติเดียวกันแต่ว่ามันเคี้ยว
แล้วข้างหน้าตัวตัวตัวลูกตา
มีกลิ่นมะนาว ส่วนอันเนี้ยไม่กินไม่ค่อยได้กลิ่นอะไรอ่ะ
อืม
อืมอืม
อ่ะถ้าใครรู้ว่ามันสีอะไรรสเอ่อรสนี้สีอะไรก็บอกมา
เมื่อกี้ติดคอ
เออต้องระวังเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
อืมแบบ เข้าให้กินนะ
อืม
เดี๋ยวอยากไปเมื่อกี้ เดินเลยเมื่อกี้กินไปพูดไปเนี่ยจะติดคอเนี่ย
อืมอันตรายนะครับ
อ่ะนี่นะคะเรามาดูนะคะระหว่างของปลอมกับของจริงนะที่บอกว่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะพี่เฟิร์นก็ให้ พี่ว่าพอๆกันอ่ะ มันก็ไม่ได้ต่างกันมากอ่ะ อันนี้ก็อร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อย อันนี้ก็อร่อยนะแต่ว่าอันนี้เนื้อมันจะหนึบหนับกว่า
อืม อืม
แล้วมันก็สวยกว่า เพราะว่ามันมีลูกตาไง
เออ เราไม่แนะนำว่าให้ซื้อของจริงหรือของปลอมเอาเป็นว่าของปลอมอะมันอาจจะเสี่ยงเรื่องการไม่ผ่าน
เออเออเออ
อย. จากประเทศต่างๆมา
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คือเลือกซื้ออะไรที่เป็นของแท้นะ ที่มันก็จะปลอดภัยกว่าเนาะ
อืม
แต่ถ้าอย่างตอนนี้มันหายากแล้วก็แพงมากเนี่ย
อา อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องกินนะ เดี๋ยวรอสักพักมันถูกอ่ะ ก็หากินได้ราคาไม่แพงก็ซื้อหาซื้อกันได้นะคะ
อืม ครับ
เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆ และถ้ามีเรื่องอะไรที่แบบว่าอยากให้พี่เฟิร์นรีวิวเลยนะ
เอาคอมเมนต์มา
ก็คอมเมนต์มาอะไรใหม่อะไรยังไง ก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวจะไปหามาให้
เดี๋ยวจะไปหามาให้ดูเลย ระหว่างนี้ก็พี่อีฟกับพี่เฟิร์นก็กินก่อนดีกว่าค่ะ
กินก่อน <laughs> พี่ยังไม่ได้กินสีเขียว
<laughs> อันนี้ไปก่อนก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ